เปิดวิธีเช็คร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พร้อมวิธีใช้สิทธิ์ง่ายๆค่ะ สำหรับมาตรการนี้ก็ได้เปิดให้ร้านค้าได้เริ่มลงทะเบียนรับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 63 เป็นต้นมานะคะ และเปิดให้ประชาชนที่ไม่ได้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคม 63 จนกว่าจะครบสิทธิ์ 10 ล้านราย ทั้งนี้ค่ะสิทธิ์สามารถใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคม ถึง 31 ธันวาคม 2563 ซึ่งผู้ที่ลงทะเบียนก็จะได้รับ SMS ยืนยันค่ะว่าได้รับสิทธิ์จากภาครัฐ รัฐจะช่วยจ่าย 50% และผู้มีสิทธิ์ออกเองอีก 50% ไม่เกิน 150 บาทต่อคนต่อวันค่ะ หรือรวมตลอดโครงการอยู่ที่ 3,000 บาทต่อคน ก็หมายความว่าถ้าหากว่าซื้อสินค้าอยู่ที่ 300 บาท รัฐจะช่วยออกให้อีก 150 บาท ที่เหลืออีก 150 บาท ผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะต้องจ่ายเอง โดยจะใช้จ่ายผ่าน G Wallet ในแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าเป๋าตังค่ะ และใช้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้เท่านั้นนะคะสำหรับ www.คนละครึ่ง.com ค่ะ ก็สามารถเปิดให้ผู้ที่มีสิทธิ์ สามารถเข้าไปตรวจสอบร้านค้าด้วยตัวเอง โดยคลิกเข้าไปที่คำว่า ค้นหาร้านค้า ทั้งการค้นหานี้ก็จะแยกเป็นรายประเภท ได้แก่ร้านอาหารและเครื่องดื่ม ร้านโอท็อป ร้านธงฟ้า และสินค้าทั่วไป รวมถึงค้นหาจากแผนที่ค่ะ ซึ่งจะมีการระบุจังหวัด และจำนวนร้านค้าในจังหวัดนั้นๆ เช่น จังหวัดปทุมธานี 2,698 แห่ง จังหวัดนนทบุรี 3,300 แห่ง จังหวัดนครปฐม 2,577 แห่ง กรุงเทพมหานคร 18,928 แห่ง จังหวัดสมุทรปราการ 3,564 แห่งค่ะ เมื่อคลิกเข้าไปแต่ละจังหวัดก็จะปรากฏรายชื่อร้านอาหาร ซึ่งสามารถเลือกค้นหาแยกเป็นรายประเภท รวมถึงกำหนดช่วงราคาของสินค้าได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะ เมื่อคลิกเข้าไปที่รายชื่อของร้านค้าแต่ละร้าน ก็จะปรากฏแผนที่ที่ระบุไว้ เพื่อสะดวกในการค้นหาด้วยนะคะ ขั้นตอนการใช้สิทธิ์ค่ะ เมื่อลงทะเบียนได้รับ SMS ยืนยันแล้วจะใช้สิทธิ์อย่างไร หลังจากที่ได้ลงทะเบียนผ่าน www.คนละครึ่ง.com แล้ว จะได้รับ SMS ยืนยันกลับมา ก็หมายความว่าได้รับสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการใช้สิทธิ์ค่ะ เริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคม 63 เป็นต้นไป จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 63 นั่นเองค่ะ โดยจะต้องโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าเป๋าตังมาก่อนนะคะ พร้อมกับลงทะเบียนให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นหน้าจอของแอปพลิเคชันเป๋าตังก็จะขึ้นสิทธิ์คนละครึ่งขึ้นมา ซึ่งจะต้องมีการเติมเงินเข้าไปก่อนเพื่อใช้จ่ายซื้อสินค้า ตามวัตถุประสงค์ที่รัฐจะจ่ายให้ 50% และผู้มีสิทธิ์จ่ายเองอีก 50% ก็หมายความว่าผู้มีสิทธิ์จะต้องเติมเงินเข้าไปในแอปพลิเคชัน เพื่อใช้จ่ายซื้อสินค้า หากต้องการใช้สิทธิ์ก็คลิกเข้าไปที่คำว่า กดสแกน QR เพื่อใช้สิทธิ์กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ หลังจากนั้นก็ยืนยันการชำระเงิน ใส่รหัสพิน 6 หลักที่กรอกเข้าไป ตอนที่ท่านลงทะเบียนในแอปพลิเคชัน หลังจากนั้นก็เสร็จสิ้น ระบบก็จะทำการบันทึกสลิปรายจ่ายที่จ่ายเงินไปนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดค่ะเกี่ยวกับการใช้สิทธิ์นะคะ แล้วก็วิธีการเช็คร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งค่ะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญ อย่าลืมกดติดตามเรื่องเล่าข่าวแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ